ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลกินต่อหัวเสือโลก 1 ปีมีหนึ่งครั้งและหนึ่งเดียวในโลก ในระหว่างวันที่ 26 สิงหาคม ถึง 1 กันยายน 2567 นี้ ณ ที่ว่าการอำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม ชมมหกรรมเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงของดีอำเภอปลาปาก ชมการแสดงสดจากชุดนางรำสวยงามตระการตาจากห้าชนเผ่า
อย่าให้อ้ายนี้คอยนาน สาวบ้านโคกกลาง อำเภอปลาปาก นครพนม น้องเคยพาอ้ายเที่ยวชม ฝายประมงห้วยสนประทาน
ชมและซื้อสินค้าจากมหกรรมสินค้าของดีสี่ภาค
ยน เที่ยวชมงานสงกรานต์ยิ่งใหญ่
พบและสัมผัสสวนสนุกเคลื่อนที่ตื่นเต้นเร้าใจ
กันไปแห่เทพีสงกรานต์
นอกจากนั้นพบและชมมหกรรมฟรีคอนเสิร์ตตลอดงาน
พอถึงมาตรงมาแต่งอกเคียงกาย ชักแถวเรียงรายไป ไปดูของดี
วันที่ 30 สิงหาคม พบและสัมผัสเอิร์ธ พิชิตพงษ์ นานเท่าไหร่ก็รอ จากหมอลำไอดอล
เหงาส่ำใด บ่เฮ็ดให้เจ้าใจอ่อน
วันที่ 31 สิงหาคม พบกับสาวน้อยอินดี้เจ้าของเพลงม่วนเต้นมัน น้องใหม่ไหทองคำ
คือสิแม่นอยู่ทางหน้าล่ะเนาะ เฮ้ย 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 เฮ้ เฮ้
และวันที่ 1 กันยายน พบกับศิลปินมาแรง สาวสวยเซ็กซี่ ฮันนี่ นิชาดา
แกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี ลุกขึ้นออกมายืนละเลงอะไรรำทำเพลงด้วยจังหวะดีๆ อยากย้ายสายเอวก็มีสายที่ขวาที่จะคืนละกี่สตางค์
อย่าลืม 26 สิงหาคม ถึง 1 กันยายน 2567 นี้ เที่ยวงานเทศกาลกินต่อหัวเสือโลก 1 ปีมีหนึ่งครั้งและหนึ่งเดียวในโลก มหรสพชมฟรีตลอดงาน